สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณลูกค้า วันนี้เราก็มาชมคลิปของน้องขวัญพระบ้านนะคะ เราพบกันใน EP ที่ 319 นะคะ ในวันจันทร์ที่ 23 มิถุนายนนะคะ อาทิตย์นี้ทั้งอาทิตย์นี้เลยนะคะ แจ้งลูกค้าไว้เลยว่าเราจะพบกันช่วงค่ำๆนะคะ ช่วงค่ำๆไปถึงดึกๆนะคะ น้องขวัญจะมาลงคลิปให้ได้รับชมรับฟังช่วง ประมาณ2 ทุ่มถึง3 ทุ่มอะไรประมาณนี้ทั้งอาทิตย์เลยนะคะ คุณลูกค้าแจ้งลูกค้าล่วงหน้าไว้ก่อนเนาะเผื่อลูกค้าท่านใดยังไม่ทราบนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ที่เปิดใจเข้ามานะคะ พี่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านนะคะ ถ้าหากพี่กดติดตามนะคะ พี่จะไม่พลาดในทุกๆ EP เลยนะคะ ที่น้องได้ลงคลิปให้รับชมรับฟังนะคะ และก็จะมีการแจ้งเตือนไปหาคุณลูกค้านะคะ ถ้าน้องลงคลิปนะคะ ถ้าพี่กดติดตามช่องของน้องขวัญพาบ้านเนาะ และเมื่อกดติดตามแล้ว กดถูกใจเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าร้านเล็กๆร้านนี้ด้วยนะคะสำหรับร้านน้องขวัญพระบ้านนะคะ ก็เป็นพระบ้านนะคะ ทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ น้องเน้นย้ำทุก EP นะคะและเน้นย้ำมาโดยตลอด ฝากลูกค้าที่เข้ามาชมนะคะ ไม่ต้องใจร้อน ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆนะคะ เลือกเอาให้ชอบ ดูเอาให้ใช่ เลือกเอาให้ถูกใจนะคะ หากถูกใจเหรียญไหนรายการไหนนะคะ สายตรงโทรหาน้องนะคะ 0866795644 นะคะ และหากชมคลิปแล้วเหรียญไหนรายการไหนน้องพูดไม่ชัดเจน ภาพไม่ชัดเจน สามารถขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการนะคะ คุณลูกค้า และร้านของเรานะคะมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ แต่หากรายการโอนนะคะ รายการโอนน้องส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะ คุณลูกค้า และวันนี้นะคะน้องก็มีพระบ้านมาจำนวน 38 รายการนะคะ มีมาพอได้แบ่งปันนะคะ มีมา 38 รายการ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ น้องขวัญอยากให้พี่ๆที่เข้ามาชมนะคะ ชมจนจบรายการนะคะ น้องก็จะพูดกระชับรวบรัดเวลาให้เนาะ ก็ขออนุญาตปรับกล้องนะคะ เราไปรายการแรกกันเลย ขออนุญาตปรับกล้องนิดนึงนะคะ เพื่อความชัดเจนของภาพเนาะ อย่าลืมนะคะ เข้ามาแล้วกดติดตามช่องน้องขวัญพาบ้านและกดถูกใจให้น้องด้วยนะคะ รายการแรกเลยนะคะ รายการแรกเลยนี่ เป็นพระอุปคุตนะคะของหลวงพ่ออิ่มวัดหัวเขานะคะนี่ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เนื้อหาเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อชินนะคะ ลูกค้า เป็นพระอุปคุตนะคะ นี่ใต้ฐานนะคะ รายการแรกนะคะ รายการแรกเปิดประเดิมอยู่ที่300นะคะ300นะคะ ร้านของเราราคาแบ่งปันราคาจับต้องได้ทุกเหรียญทุกรายการแน่นอนนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่2เป็นหล่อพระสังกัจจายนะคะ เป็นหล่อพระสังกัจจายองค์เล็กๆน่ารักน่าใช้แบบนี้นะคะ เล็กๆน่ารักน่าใช้แบบนี้เลย แต่น้องไม่ทราบนะคะว่าออกจากวัดไหนนะ เป็นพระสังฆจายนะคะ องค์เล็กๆน่ารักน่าใช้นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย สวยนะคะ สวยดี นี่ พระสังฆจายรายการที่2นะคะ300 300นะคะ รายการที่3นะคะ รายการที่3เป็นเหรียญจอบเล็กของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญจอบเล็กของหลวงพ่อเงินนะคะนี่ ดูความสวยความเก่านะคะ ดูจากลักษณะการใส่กรอบนะคะนี่ ผ่านการใช้งานแน่นอนนะคะ รายการนี้มีผิวเปิดบ้าง มีคราบกุเก่าเกาะแบบนี้นะคะ ลูกค้ามีกุเก่าเกาะแบบนี้เลย เป็นจอบเล็กของหลวงพ่อเงินนะคะ สวยๆเดิมๆนะคะ สวยๆเดิมๆ รายการที่3 450 450นะคะ รายการที่4นะคะ รายการที่4เป็นเหรียญหลวงปู่จ้อยนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ หลวงปู่จ้อยนะคะ เนื้อกระไหลทองนะคะ ออกวัดศรีอุทุมพรนะคะ นี่ เป็นเหรียญกลมๆนะคะ กระไหลทองวิบวับแบบนี้เลย ใบหน้าท่านชัดๆแบบนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดชัดเจนตามนี้เลยนะคะ ขอบข้างนะคะ ด้านหลังค่ะ เป็นรุ่นปลอดภัยนะคะ ก้าวหน้าปลอดภัยก้าวหน้าแบบนี้นะคะ นี่ เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ ลูกค้า รายการที่5นะคะ รายการที่5เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดพิจิตรนะคะ นี่ เมืองพิจิตรนะคะ อักขระรายยันต์ด้านหลังนะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้ ท่านใดมีโอกาสเดินทางไปจังหวัดพิจิตรนะคะ เข้าไปนมัสการได้นะคะ เนื้อหารายละเอียดเก่าๆเดิมๆนะคะ มีผิวเปิดบ้างนะคะ มีผิวเปิดบ้างเล็กน้อย รายการนี้500 500นะคะ รายการที่6นะคะ รายการที่6เป็นเหรียญขวัญถุงของหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองนะคะ ลูกค้า หากลูกค้าชมแล้วนะคะ ถูกใจเหรียญไหนรายการไหนสายตรงโทรหาน้องแจ้ง EP และลำดับเหรียญได้เลยนะคะ กติกาของร้านเรานะคะ ง่ายๆนะคะ แจ้ง EP และลำดับเหรียญที่ต้องการปิดนะคะ นี่เหรียญขวัญถุงนะคะ สวยๆ น่าเก็บ น่าใช้แบบนี้นะคะ เป็นเนื้อกระไหล่ทองสวยๆ แบบนี้เลย รายการนี้500 500นะคะ ขวัญถุงหลวงพ่อเงิน 500 รายการที่7นะคะ รายการที่7นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อตวนนะคะ ออกวัดละหาร เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อตวนนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย
หลวงต่วน
ออกวัดละหารนะคะ เนื้อหารายละเอียดเดิมๆแบบนี้นะคะ เก่าเดิมแบบนี้เลย รายการนี้300 300นะคะ รายการที่8นะคะ รายการที่8เป็นเหรียญครูบาสมนะคะ ออกวัดศาลา เป็นเหรียญครูบานะคะ เป็นเนื้อทองแดงนะคะ ลูกค้า เป็นเนื้อทองแดง ครูบาสมนะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่9นะคะ รายการที่9เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ ท่านพระครูวิบูลย์ธรรมสารนะคะ หรือหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นเหรียญเสมาแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย เหรียญนี้สร้างย้อนนะคะ ลูกค้า สร้างย้อนนะ รายการนี้300 300นะคะ นี่ รายการที่9นะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการที่9 300 รายการที่10นะคะ รายการที่10เป็นเหรียญหลวงพ่อม่วงนะคะ หลวงพ่อม่วงนะคะ ออกวัดบ้านทวน จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ดูลักษณะการเรียบจับกรอบนะคะ เรียมจับกรอบเป็นเลี่ยมเก่าๆแบบนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดไม่ต้องบอกนะคะ รายการนี้ผ่านการใช้งานแน่นอนนะคะ นี่ผ่านการใช้งานแน่นอนเลย รายการที่10นะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้ด้านหลังเลี่ยมแบบนี้นะคะ นี่ด้านหลังเลี่ยมแบบนี้ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่11นะคะ รายการที่11เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญบัวข้างของหลวงปู่ทวดนะคะปลุกเสกโดยหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ เป็นเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลย นี่ เนื้อหารายละเอียดด้านหลังนะคะ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ดู่วัดสแกนะคะ เป็นเนื้อทองแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อทองแดงหิ้งๆแบบนี้เลย สวยงามตามท้องเรื่องแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า ท่านใดอยากเก็บสะสมเก็บไว้บูชาได้เลยนะคะ รายการนี้สวยๆเดิมๆแบบนี้นะคะ รายการนี้500 500นะคะ รายการที่12นะคะ รายการที่12เป็นเหรียญราหูนะคะ เป็นเหรียญราหูนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เลย นี่ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อนิกเกิลนะคะ ลูกค้าราหูเนื้อนิกเกิลสวยๆคลาสสิกแบบนี้เลย รายการนี้300 300นะคะ รายการที่13นะคะ รายการที่13เป็นภาพถ่ายขาวดำ <laughs> เป็นภาพถ่ายขาวดำนะคะ ของพระอุปัชฌาย์ไปนะคะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะ ด้านหลังมีการลงรอยอักขระรายยันต์แบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เป็นภาพถ่ายขาวดำนะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะนี่ ด้านหลังมีการลงอักขระรายยันต์แบบนี้เลย รายการนี้400 400นะคะ รายการที่14นะคะ รายการที่14เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังตอกโค้ดหมู9ตัวแบบนี้นะคะ ออกวัดคอกหมูนะคะ ด้านหลังเป็นโค้ดหมู9ตัวแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้นะคะนี่ หลวงปู่ทวดนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ สวยงามแบบนี้เลย อย่าลืมนะคะ หากถูกใจนะคะ สายตรงโทรหาน้องแจ้ง EP และลำดับเหรียญนะคะ แต่หากไม่แน่ใจลังเลใจนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการ แต่ถ้ายังไม่ถูกใจจริงๆ สามารถปล่อยผ่านได้ก่อนนะคะ ไม่ต้องใจร้อนไม่ต้องรีบนะคะ ลูกค้า ดูไปเรื่อยๆ ชมไปเรื่อยๆนะคะ เหรียญหลวงปู่ทวดรายการนี้ 450 450 นะคะ รายการที่ 15 นะคะ รายการที่ 15 เป็นหล่อโบราณนะคะ เป็นพิมพ์อุ้มบาท แต่น้องไม่ทราบนะคะว่าออกจากวัดไหนนี่ เป็นหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เป็นพิมพ์อุ้มบาท รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 16 นะคะ ลูกค้า รายการที่ 16 เป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ เป็นเหรียญพรหมจักรสีนะคะ ของหลวงปู่หมุน นี่นะคะ เป็นเนื้อกระไหลทองแบบนี้นะคะ ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นรูปสิงห์แบบนี้สวยๆแบบนี้เลย ตอกโค้ดชัดเจนลงอักขระชัดเจนนะคะ สวยๆน่าเก็บนะคะ รายการนี้สวยๆน่าเก็บเลย นี่ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 17 นะคะ รายการที่ 17 เป็นเหรียญพระอธิการลานะคะ ออกวัดโพสี พระอธิการลานะคะ ออกวัดโพสีเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลูกค้า นี่ใบหน้าชัดๆแบบนี้นะคะ อักขระรายยันต์มองเห็นชัดเจนนะคะ สร้างในปี 2468 นะคะนี่ สวยๆชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ 500 500 นะคะ ด้านหน้าเป็นพระนาคปกแบบนี้นะคะ เป็นพระนาคปก สวยๆนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ 500 รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อโตนะคะ เป็นเนื้อกระไหลทอง เป็นเนื้อกระไหลทองนะคะ หลวงพ่อโต ด้านหลังค่ะ เป็นรุ่นเจริญทรัพย์นะคะ เป็นรุ่นเจริญทรัพย์ออกวัดบ้านกล้วย อักขระรายยันต์ชัดเจนนะคะ อักขระรายยันต์ชัดเจน เป็นเนื้อกระไหลทองแบบนี้นะคะ สวยๆนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 เป็นเหรียญพระประธานนะคะ ออกวัดดงตาล เป็นเหรียญพระประธานนะคะ ออกวัดดงตาล เนื้อหารายละเอียดชัดเจนนะคะ เนื้อหารายละเอียดชัดเจน ร้านของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะ เก็บเงินปลายทางน้องขอบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ แต่หากลูกค้าโอนนะคะ ส่งให้ฟรีทุกรายการเลย ด้านหลังนะคะ รายการนี้ 500 500 นะคะ รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 เป็นเหรียญฉลองตาตั้งนะคะ เป็นเหรียญฉลองตาตั้งของพระครูสาธรพัฒนกิจนะคะ นี่เนื้อหารายละเอียดชัดเจนแบบนี้นะคะ เนื้อหารายละเอียดชัดเจนแบบนี้เลย มีคราบกุเก่าเกาะนะคะ มีคราบกุเกาะแบบนี้เลย ด้านหลังค่ะ ด้านหลังเป็นพระพุทธสิหิงค์นะคะ เป็นรูปพระพุทธสิหิงค์จำลองนะคะ ออกวัดเสด็จนะคะ นี่ สวยๆนะคะ รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 20 19 แล้วก็ไป 23 เลยน้องก็ รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 เป็นพระกิ่งนะคะ เป็นพระกิ่ง เนื้อนวโลหะนะคะ มีเสียงกิ่งนะคะ ไม่ทราบว่าลูกค้าจะได้ยินไหม เป็นพระกิ่งสวยๆ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยแบบนี้เลยนี่ สวยงามแบบนี้นะคะ สวยงามแบบนี้เลย เลี่ยมใส่กรอบให้สวยแมทแบบนี้เลย นี่ อธิบดีนะคะ สวยๆ น่าใช้นะคะ รายการนี้ พระกิ่งรายการที่ 20 นะคะ 500 500 นะคะ ลูกค้า ต่อไปรายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อโตนะคะ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อโตเลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้แบบนี้เลย หลวงพ่อโตนะคะ นี่ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย เลี่ยมใส่กรอบได้สวยแมทมากแบบนี้นะคะ นี่ เนื้อหาสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า รายการที่ 22 นะคะ 400 400 นะคะ รายการที่ 23 นะคะ รายการที่ 23 เป็นหลวงพ่อพระใสนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ หลวงพ่อพระไสยออกวัดโพชัยนะคะ นี่จังหวัดหนองคาย เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลูกค้าเรียมใส่กรอบพลาสติกให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะ สามารถคล้องใช้ได้เลยนะคะ นี่ สวยๆแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลย เป็นเนื้อทองแดงรมดำรายการนี้ 500 500 นะคะ หลวงพ่อพระไสย รายการที่ 24 นะคะ รายการที่ 24 เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะ เป็นพระมเหสวนเนื้อชินนะคะ นี่ เป็นพระกรุแบบนี้นะคะ รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 25 นะคะ รายการที่ 25 เป็นพระนางพญานะคะ ใส่กรอบพลาสติกให้เก่าๆแบบนี้เลย น้องได้มาสภาพนี้นะคะ นี่ เป็นพระนางพญานะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย สวยนะคะ สวยเลยจาก นี่ ดูคราบนะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย รายการนี้ 300 300 นะคะ รายการที่ 26 นะคะ รายการที่ 26 เป็นเหรียญหลวงพ่อฟุ้งนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อฟุ้งนะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำ เลี่ยมใส่ตลับ แล้วก็นี่ เลี่ยมใส่ตลับให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่ตลับให้เรียบร้อยแบบนี้เลย ออกวัดธรรมสินธุโสภา นี่นะคะ เป็นเนื้อทองแดงรมดำนะคะ ลูกค้า เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย เลี่ยมใส่ตลับให้เรียบร้อยพร้อมใช้นะคะ ที่เห็นเป็นลายๆบ้างเนื่องจากกรอบนะคะ ที่เห็นเป็นลายๆเกิดจากกรอบนะคะ ลูกค้า ด้านหลังนะคะ รายการนี้ 500 500 นะคะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะ ด้านหลังเป็นเครื่องอัฐบริขารแบบนี้เลย ลงอักขระรายยันต์แบบนี้ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อย รายการนี้ 400 400 นะคะ รายการที่ 28 นะคะ รายการที่ 28 เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ เลี่ยมใส่กรอบหนาๆให้แบบนี้เลยนะคะ เก็บห่วงเดิมไว้ด้วยนะคะ ลูกค้า หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ รายการนี้300 300นะคะ รายการที่29นะคะ รายการที่29เป็นพระลีลาเนื้อว่านนะคะ นี่เป็นพระลีลานะคะ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย ด้านหลังลงอักขระรายยันต์แบบนี้นะคะ เป็นพระลีลาเนื้อว่านนะคะนี่ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ รายการที่29นะคะ400 400นะคะ รายการที่30นะคะ เป็นแมลงผู้คำนะคะ นี่ เป็นพญาแมลงผู้คำนะคะนี่ เลี่ยมใส่กรอบให้แบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้แบบนี้เลย รายการนี้400 400นะคะ รายการที่31นะคะ รายการที่31นะคะ เป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อชุบนะคะ เป็นเหรียญลงยาของหลวงพ่อชุบนะคะ ออกวัดบางกะแจ๊ะ จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ลูกค้า นี่ เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลยนะคะ ต่อโค้ดนะคะ มีโค้ดชัดเจนนะคะนี่ สร้างในปี 2558 นะคะ ลูกค้า เป็นเหรียญลงยาแดงสวยๆแบบนี้เลยนะคะนี่ เนื้อหารายละเอียดคมชัดแบบนี้นะคะ ใส่กรอบให้เรียบร้อยพร้อมขึ้นคอได้เลยนะคะ พร้อมใช้ได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้น้องขอ600 นานๆเจอนะคะ รายการนี้600นะคะ รายการที่32นะคะ รายการที่32เป็นเหรียญหล่อนะคะ เหรียญหล่อพิมพ์พระพุทธ2หน้านะคะ เป็นเหรียญหล่อพิมพ์พระพุทธ2หน้าแบบนี้เลย เนื้อหารายละเอียดตามนี้นะคะ ลูกค้า สวยๆคลาสสิกดีนะคะ รายการนี้400 400นะคะ รายการที่33นะคะ รายการที่33เป็นขุนแผนจักรนารายณ์นะคะ ของหลวงพ่อโป้ย ขุนแผนจักรนารายณ์นะคะนี่ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ นี่เลี่ยมใส่กรอบแต่ว่าไม่มีห่วงนะคะ แต่ว่าอัดกรอบพลาสติกให้นะคะ นี่ สวยๆแบบนี้เลย เนื้อหาผิวแบบนี้นะคะ ถูกใจไหมคะ สวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นรูปจักรแบบนี้นะคะ รายการนี้350 350นะคะ รายการที่34นะคะ รายการที่34เป็นพระป่มลำพูนนะคะ
ปืน
พระป่มลำพูนนะคะลูกค้า
ปืนลำพูน
เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย เป็นเนื้อดินนะคะ อันนี้เป็นเนื้อดิน รายการนี้400 400นะคะ รายการที่35นะคะ รายการที่35เป็นพระเนื้อผงนะคะ เป็นพระเนื้อผงนะคะนี่ฤาษีหลังนาง อัดมวลสารแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ เลี่ยมใส่กรอบพลาสติกให้นะคะ เป็นพระกุนะคะ เป็นพระกุออกวัดจุฬามณีนะคะ สร้างในปี 2539 นะคะนี่ สวยๆน่ารักน่าเก็บนะคะ เนื้อหารายละเอียดเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ น่าเก็บนะคะ รายการนี้ ฤาษีหลังนางนะคะ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ แบบนี้เลยน่าใช้มาก รายการนี้500 500นะคะ รายการที่36เป็นพระกุเก่าๆนะคะ เป็นพระกุพระเก่านะคะ แต่น้องไม่ทราบนะคะว่าออกจากที่ไหนเนาะ นี่เป็นพระกุพระเก่าแบบนี้เลย เหรียญไหนรายการไหนน้องพูดไม่ชัดเจนหรือน้องพูดผิดเพี้ยนไปน้องขออภัยไว้ด้วยนะคะ ลูกค้า บางเหรียญน้องก็ไม่แน่ใจนะคะ รายการที่36นะคะ 300 เป็นพระกุเก่าไม่ทราบที่นะคะ รายการที่37นะคะ เป็นเหรียญเสมานะคะ เป็นเหรียญพระพุทธชินราชใบเสมานะคะนี่ พระพุทธชินราชใบเสมาเป็นหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้นะคะ เป็นหล่อเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลย แต่คงความสวยอยู่นะคะ เก่าเดิมแต่สวยดีแบบนี้นะคะ พระพุทธชินราชใบเสมานะคะ รายการนี้300 300นะคะ และรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่38นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ นี่ เลี่ยมใส่กรอบให้เรียบร้อยนะคะ อักขระรายยันต์ชัดเจนนะคะ รายการที่38นะคะ นี่ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะคะ ลูกค้า เนื้อหารายละเอียดตามนี้เลย สวยๆน่าเก็บแบบนี้นะคะ อักขระรายยันต์พอมองเห็นชัดเจนนะคะ นี่เนื้อหารายละเอียดชัดเจนแบบนี้เลย รายการที่38รายการสุดท้าย500 500นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ร้านน้องขวัญพระบ้านก็มีพระบ้านๆมาแนะนำให้พี่ได้รับชมรับฟังกันทั้งหมด 38 รายการนะคะ ไม่ทราบว่ามีรายการไหนถูกใจโดนใจลูกค้าบ้างหรือเปล่าคะ หากถูกใจนะคะ อย่าลืมนะคะ สายตรงโทรหาน้องแจ้ง EP และลำดับเหรียญนะคะ แต่หากไม่แน่ใจลังเลใจนะคะ ขอภาพเพิ่มเติมได้ทุกเหรียญทุกรายการ หากไม่มั่นใจสามารถปล่อยผ่านได้ก่อนเนาะ และสุดท้ายนี้นะคะ น้องขวัญก็ต้องฝากร้านเล็กๆ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆทุกๆท่านนะคะ อย่าลืมเข้ามาเอ็นดูเข้ามาอุดหนุนร้านน้องด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ